แกะมันเลย
ตอนนี้เราอยู่บริเวณร้านที่ของที่ระลึกที่อำเภอเชียงคานนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีร้านไอเดียดีๆ มีพนักงานต้อนรับชุดสีแดงด้วยล่ะ
สวยไหมสวยไหม
ไหนเอาตัวไหนซื้อตัวไหนไป
ไปไหนไปไปกันไงเอาตัวนี้ให้มาโอ้ยแล้วก็แล้วก็สีนี้สีนี้สีชิงสีม่วง
ตัวเองอ่ะ หยิบมาดูดิ
นี่
เปลี่ยนเลยวะเนี่ย
เป็นเหมยลี่
เดี๋ยวต้องมีคนเห่อ ข้างหลังไง
แน่นอนแน่นอน
ข้างหลังมีลายป่ะ
ฮะ
มีเสื้อ
ไม่มี
อ๋อ
เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ามาเชียงคาน
ตัวเท่าไหร่
เอช แอนด์ เอ็ม ตัวละร้อยเจ็ดสิบ L กับ เอ็กซ์ แอล ตัวเท่าไหร่นะ
มาแล้ว
L กับ เอ็กซ์ แอล เท่าไหร่นะคะ ร้อยแปดสิบค่ะ L กับ เอ็กซ์ แอล ร้อยแปดสิบต่างกันสิบบาท
อันนี้ L ค่ะ